อ่ามาได้ดู
โอ้ยใครก็ได้
โอ้ยินดียินดียินดี
โอ้ยใครก็ได้
ก็ได้
ไปตามอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกมาเนี่ย
จะสู้กับแชมป์โลกเลยเหรอ
เออต้องขอบคุณตั้งแต่เอาคะแนนมาจากแอนฟิลด์อ่ะเหมือนได้บัฟจากลิเวอร์พูลเลยครับ
ไปไหนก็ไปไปมึงไปไป
ใครก็ได้เชียร์อะไรครับ เชียร์อะไรอ่ะเชียร์อะไรครับเชียร์อะไรครับ
อาร์เซนอลครับ
เฮ้ยอาร์เซนอลไปไหนเลยใครก็ได้พี่เชียร์อะไรครับ
เชียร์ลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลเหรอมาเหอะใครก็ได้ผมอะตอนเนี้ย เสียดายไม่ได้เจอกันเนาะหนาวเหรอ
หนาวหนาว
ผมเอาอะไรก็ได้ครับเอาอะไรก็ได้เลยแต่แมนยูเนี่ยใครก็ได้พี่หมิวมาสิบาซ่าใครก็ได้ ใครก็ได้ตอนนี้ผมกำลังมาใครก็ได้ ใครก็ได้ ไปดูบอลไหมครับ พี่เล่นดีเนาะ ใครก็ได้เลยอ่ะ ใครก็ได้มาหยุดแมนยูที ไอ้หนูหนูไปดูบอลนะ
ผมตีกอล์ฟครับ
โอ้ตีกอล์ฟเหรอหนูเชียร์บาร์ซ่าใช่ไหมเจอกันหน่อยดีกว่าว่ะเสียดายไม่ได้ไปยูฟ่าว่ะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ ใครก็ได้ครับ
เขาเป็นอะไรอ่ะ